อืม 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เล่นแรงเล่นแรง เล่นแรงสงสารน้อง เล่นแรง ตัวอื่นไม่ยอมตื่นเลย ตื่นอยู่สองตัวนี่แหละ ตื่นแล้วก็เล่น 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 อาหาว ไปกวนเขาอีก เอาเอา เอาไปกวนเขาอีก เอา เออเออ อืม อืม ไปไหน กวนเขา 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 เขาจะนอน เอา อืม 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 หาวแล้วหาวอีก หาวแล้วหาวอีก อืม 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 น้องไปไหนเนาะน้อง เฮ้ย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 ดูดู ดูเขาเล่นกัน ดูเขาเล่นกัน กัดมือน้องเด้อ กัดมือน้องลูก เฮ้ย เฮ้ย สองตัวนั้นนิ่งเลย สองตัวนิ่งเลย สองตัวน่ะนิ่งเลยนะ นิ่งเลย ไม่สน อ้าว มาแล้ว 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 ไปเดินทัวร์ ไปเดินทัวร์ แล้วก็กลับมา ดู ดู ดูความดื้อ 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 เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงแมวร้องอยู่นะ 2 วันแล้ว ไม่รู้ว่า เขาติดอะไร ได้ยินไหม ได้ยินไหม หนูได้ยินไหม ได้ยินเสียง เพื่อนร้องไหมน่ะ น่ะ เหมือนเขาติด อยู่ในยุ้งข้าว เหมือนตัวนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้เดินไปดูเลย นี่เสียงเขา ไม่ได้เดินไปดูเลยมัวแต่ดู2 3 4 ตัว 5 ตัวนี่ เลยไม่ได้ไปดูเลย เฮ้ยโนดโนดไอ้คนน้องไอ้คนน้อง ไอ้คนน้อง